มาครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมการเก็บใส้งานของน้องหน่อยนะครับ ว่าน้องเก็บยังไง นะครับ อันนี้น่าจะแต่งร่อง รถคันนี้เป็นระบบเบรกลมนะครับผม โอ้ สุดจัดจริงๆ ป๊อด ไถเลิกคักแท้ ร่องแบบนี้อาจจะไม่สวยนะครับ รถใหญ่ๆ เพราะว่าล้อมันใหญ่ ฐานล้อมันกว้างนะครับ การดัดร่องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ดัดวิธีนี้คือร่องของน้อง หัวงานทั้งสองฝั่งนะครับ มันเล็กนะครับ แล้วมันอ้วนตรงกลางนะครับผม มันก็เลยต้องได้ดัดแบบนี้นะครับ มันก็เลยบ่งามปานใด ปกติรถใหญ่ไถหางบุกเบิกอย่างนี้ไม่สวยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าล้อเขากว้างมาก ล้อ 650 นี่มันกว้างนะครับ เวลารถมันเหยียบไปเนี่ย มันจะเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าใบผานน้องเล็กครับ ใบผาน 26 นิ้ว ถ้าอยากให้มันถึงร่องเนี่ย มันต้องใช้ 28 นะครับผม ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ น้องไถก็จะประมาณนี้ อันนี้มันใบ 26 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นใบ 28 นิ้วมันก็จะได้ดีกว่านี้อยู่ นี่ครับ เอา เดี๋ยวรอให้น้องเก็บหัวงานฝั่งโน้นเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกัน เอาครับผม น้องขึ้นมาฝั่งนี้ น่าจะวิ่งกลับตัวเปล่านะครับ วิ่งกลับตัวเปล่าเพื่อจะไปไถลงมานะครับ เอา น้องบอกว่ายอมเสียน้ำมัน เพื่อจะได้ร่องสวยๆ ว่างั้น เนี่ยครับ ปกติต้องไถขึ้นมาเลยนะครับ เก็บหัวงานฝั่งนั้นแล้ว แต่ว่าน้องเลือกที่ไปไถลงมาแต่ข้างเทิงนะครับ เพื่อจะลงมาเสร็จข้างล่างนะครับ อ่ะ สูตรใครสูตรมันครับผม เสียน้ำมันไม่ว่า เสียหน้าพี่ไม่ยอม จัดไปครับไอ้น้องชาย ลงมาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไส้งานน้องหน่อย ว่าฝีมือหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่าไม่น่าพลาดครับ รถใหญ่ขนาดนี้ เสียงดุดันมากครับคันนี้ T7 200 ที่แปลงยาวมาก ไป เดี๋ยวพาชมไส้งานน้องหน่อยครับ ว่าฝีมือเป็นยังไง ตรงหรือเปล่านะครับ โอ้ โคตรตรงเลยอะ อ่ะ มันสูงฝั่งโน้นนะครับ มันสูงฝั่งโน้น น้องต้องได้ถอยกลับขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ย มันจะสูงฝั่งนี้ ถ้าไถตรงนี้ลงไปเลยไม่เต็มนะครับ น้องจะเลือกไปไถลงมาใหม่นะครับ โอ้ ยอมเสียน้ำมันหนึ่งขา เพื่อความสวยงามนะครับผม โอ้ ตรงอยู่นี่ ฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นี่แหละเขาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข โอ้ ไถลึกมากเลย สมกับเป็นรถใหญ่นะครับเนาะ 200 แรงม้า หาง 4 โค้ง 5 หาง 4 โค้ง 5 ใบ 26 นิ้ว ถ้าเป็นใบ 28 นิ้วมันสิไถงามนะครับผม มันจะถึงรอยล้อพอดี แต่ว่านี่ก็เพิ่นให้เพิ่นใส่ไปก่อนนะครับ รอบหน้าถ้ามันเบิดเพิ่นน่าจะใส่ 28 นิ้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้รับจ้างครับ ไถของตัวเอง โอ้ แต่ว่าตรงนะ โอ้ สุดยอดเลย ฝีมือน้องนะ ไป เดี๋ยวผมขึ้นไปหารถข้างบน อ๋อ น้องกำลังจวดลงมาแล้ว น้องบอกว่าน้องขับเกียร์ 11 นะครับ ไม่รู้เร็วไม่เร็วนะ เพราะว่ามันมี 19 เกียร์ ขับเกียร์ 11 อันนี้เป็นการกลบร่องนะครับเนี่ย บางคนก็ไถไปลงไปรอบนี้ก็เสร็จเลย บางคนก็ไถวนประมาณสองรอบ เพื่อจะได้ปลูกอ้อยให้มันงามๆ ครับร่องนี้ เนี่ยครับ เกียร์ 11 วิ่งชิวๆ เลย ประมาณเกียร์ 2 รถเกียร์กลางอะ น้องน่าจะเก็บรอบเดียวมั้ง เพราะว่าน้องไม่ได้ไถลึกนะครับนี่ แค่นี้ก็พอได้อยู่นะครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ